แล้วมาไข่เค็มไข่เป็ดอย่างเดียวจ้า
ร้อยห้า ครับพี่เข้า G Wallet นะครับ
อันนี้เนาะ
จ้ะสีส้มเลยครับ กดตกลง แล้วก็ตกลง ครับ
จ้ะ
ได้ไหมครับโอเค
ได้แล้วค่ะ
ก็ถือว่าตอนนี้ก็ราบรื่นนะฮะแต่เราก็ ช่วยอธิบายทุกคนครับจนสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ
แล้วเรามีอุปสรรคอะไรไหม
อุปสรรคตอนนี้ก็คือในเรื่องของยอดขายในส่วนของเอ่อครึ่งหนึ่งที่รัฐบาลต้องจ่ายให้ตอนนี้ยังไม่เข้าเลยครับยังเข้าเข้าแค่ในส่วนของ G Wallet ของลูกค้าเท่านั้นเอง ก็คือน่าจะติดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็รอในส่วนของส่วนนี้อยู่ครับซึ่งก็เป็นจำนวนเงินมากมากพอสมควรครับ ที่ห้าสิบบาทครับ กด
อันนี้
ไปหน้าหลัก ก็จะแจ้งยอดเงินที่หักไปที่เติมไปห้าสิบใช่ไหมตอนนี้ก็เหลือศูนย์บาทนะครับแล้วค่อยเติมใหม่
ใช่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว
ใหญ่ก็มีทั้งเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจในการใช้งานนะครับในส่วนที่ยังไม่เข้าใจเราก็แนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับเริ่มสมัครเริ่มเติมเงินแล้วก็อินเทอร์เน็ตไม่มีเราก็ต่อ Wi-Fi ให้ครับขายดีมากเลยครับตั้งแต่มีโครงการนี้มานะครับก็ยอดขายเพิ่มขึ้นสองเท่าครับสองเท่าตัวได้ครับ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะใช้ดีค่ะ ขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งค่ะ
ขายปกติตลาดมันเงียบนะ แต่พอมีโครงการคนละครึ่งมาก็ทำให้ยอดขายเพิ่มอีกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วมีอุปสรรคอะไรในการใช้
ตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจากเงินเข้าช้านิดนึงค่ะ